สวัสดีค่ะ Story My Life นะคะ สวัสดีวิถีแม่หมอใบปลิว สวัสดีวิถีแม่หมอสายตีชีวิตมีดีไซน์วันนี้ชีวิตหมอ sleep นะคะตี 4ฟื้นมา9โมง15นาทีแล้วก็ชีวิตสตาร์ทกันที่ 12นาฬิกา53นาทีแต่งตัวออกไปหาเสบียง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ทำวันนี้มันเป็นวันที่ฝนชะลอ แล้วก็ภาวนาให้ฝนชะลอ เพราะว่าต้องการจะเก็บกวาดบริเวณบ้านสวนดอกชบาด้วยตัดแต่งกิ่งไม้ แล้วก็ขยะยังเผาไม่ได้เพราะน้ำยังเอ่อล้นนะคะ 13นาฬิกา44นาทีไปตลาดนาชุม และนี่คือกองเสบียงของหมอวันนี้ก็ได้รับถุงยังชีพจากหมู่3โพสเด็จก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ 14นาฬิกา11นาทีฉันอาหาร เปิดสำรับฉบับแม่หมอใบปลิววันนี้คือสำหรับมื้อแรกตอนบ่าย2 11นาทีหิวมาก ก็ทานได้นิดนึงเพราะมันหิว overdose เกิน ชีวิตหมอก็เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ทำ IF หรืออะไรนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยทานข้าวเช้าอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเป็น อัลไซเมอร์เบาๆเนอะ16นาฬิกานี่คือคุณชายลีโอบริวาร ประจำบ้านสวนดอกชบา ก็สุขตามอัตภาพจิตชีวิตคือของชั่วคราว กระบวนการ reset ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ พยุงชะตาตนขึ้นมาปฏิวัติกิเลสของตนและก็ตื่นรู้ด้วยห้วงสภาวะภายในทำบ้านให้เป็นวัด ภารกิจทางโลกคุณทำไป วันหนึ่งคุณจะต้องเจริญสติทำสมาธิสวดมนต์ เวลาไหนก็แล้วแต่แหละและแผ่เมตตาขอขมากรรมทุกวันให้ได้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับจิต ปรับมิติ ปรับภพภูมิ ปรับกระแสจิตให้ตื่นรู้ และมีบุญห่อหุ้มจิต ผูกมิตรไว้กับเทวดาฟ้าดิน แล้วก็มิติอื่น ๆ ให้มากกว่านี้เพื่อที่จะพยุงชะตาไปทุกใจต้องการ guideline สแกน